กันนิดนึง
ได้ค่ะ
นะครับ ถ้าเจ็บบอกนะครับอย่าเป็นนะสบายสบาย เจ็บเหรอ ยก โอเค โอ้วางลงนะครับนิดเดียวด
อ้า
ี สบายสบาย
อ้า
โอเค ไม่มีอ่อนแรงแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคอ่ะ
โอ้ ชาม เฮ้สไปร สไปรท์บั้งหรือเปล่าเฮ้สไปร สไปรท์บั้ง เฮ้สไปร สไปรท์บั้งหรือเปล่าเฮ้สไปร สไปรท์บั้ง สวัสดีค่ะและนี่ก็คือรายการแต่งอองรายการทรงเครื่องนะคะและตอนนี้ก็คือช่องของซาปรา ฮาเฮ ฮา เฮ ฮาบะ เฮ เรบินะคะตอนนี้นะคะก็เราจะมาเขาเรียกว่าแต่งองค์ไหลกระทรงนะคะความสวยความงามนะคะมีไปแล้วหลาย อี พี แฟชั่นก็มีแล้วนะคะวันนี้เราจะมาใส่ใจกันในเรื่องราวของสุขภาพกันบ้างนะคะหลายคนมีปัญหาใส่ส้นสูงเป็นเวลานานหลายคนเป็นออฟฟิศซินโดรมและหลายคนก็อยากจัดกระดูกวันนี้ค่ะไปจะมาทำการจัดกระดูกเป็นครั้งแรก เราจะมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรน่ากลัวไหมเจ็บตัวหรือเปล่า อันตรายไหมปลอดภัยไหมได้ผลจริงหรือเปล่ามาหาคำตอบที่นี่เลยค่ะ Pro Health Chiropractic Clinic อยู่ที่นี่เลยนะคะพระรามเก้าศรีนครินทร์โครงการ City Link ค่ะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวขออนุญาตซักประวัตินิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้มีอาการปวดตรงไหนบ้างคะ
จริงๆก็จะปวดปวดตรงช่วงระหว่างอ่าก้นกับ กระหลังส่วนล่างค่ะ
ใช่เป็นหลังส่วนล่างนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองข้างเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะปวดตอนที่ทำอิริยาบถยังไงคะ
ก็แบบเวลาก้มเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก้มเยอะๆอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอาการบรรเทาอาการยังไงบ้างคะ
อย่างถ้าสมมติเราจะก้มก็ต้องแบบงอเข่าลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดสมมติให้มันหายปวดจริงๆก็อาจจะต้องแบบนอนนอนแบบพื้นราบแล้วก็โก่งตัว ยกตัวขึ้นมาคล้ายๆสะพานโค้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็จะดีขึ้นนะคะ
จะดีขึ้น
จะปวดขึ้นอยู่กับกิจกรรมหรือว่าเป็นช่วงไหนไหมคะ หรือว่าจะปวดตลอดทั้งวันเลย
ขึ้นอยู่กับอ่าใช
กิจกรรมที่ทำ
่
เคยประสบอุบัติเหตุหรือว่ามีการผ่าตัดมาก่อนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ
ใช่
มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะอืม แล้วก็ไม่ไม่อยากมีด้วยค่ะ
<laughs> เรียบร้อยค่ะแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะเข้ามาตรวจร่างกายเพิ่มเติมใช่ค่ะ
ตรงนี้เลย อ๋อโอเคโอเคนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอชื่อคุณหมอ
หมอกร
คุณหมอกรนะคะอันนี้ก็คือน้องสเปรดและก็เบอร์เฮอร์บีนะคะวันนี้ก็มาฝากเนื้อฝากตัวด้วยในการที่จะมาจัดกระดูกเรียกได้ว่าการจัดกระดูกเนี่ยเป็นเทรนด์นะตอนนี้เลยที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็เป็นการดูแลโครงสร้างของร่างกายให้ให้ป้องกันการเจ็บป่วยในอนาคตที่จะเกิดขึ้นด้วย
อืม อืม
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่มาเข้ามาปรึกษาเนี่ยจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องอะไรคะ
มีหลายอย่างเลยครับส่วนใหญ่ปวดข้อปวดหลัง ปวดบ่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเจอบ่อยมัก
ส่วนใหญ่จะเป็นออฟฟิศซินโดรม
ใช่
นั่งนั่งทำงานนานๆ
ครับ
อะไรอย่างนี้
ช่วงหลังจะมีคุณแม่หลังคลอดเพิ่มเข้ามา
คุณแม่หลังคลอดนี่เลยนี่แต่ว่าคุณแม่ยังไม่ได้คลอดได้ไหมคะเพราะมีลูกอยู่แปดตัวนะคะก็จะผสมกันชมพูอ๋อชมพูไม่มีเป็นน้ำตาลกับขาวนะคะวันนี้ก็จะมาฝากเนื้อฝากตัวอันนี้เรียกว่าเป็นการจัดกระดูกครั้งแรก
<laughs> ครับ ครับผม
ครั้งแรกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาลุ้นกันแต่เราเห็นตามสื่อรวมถึงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกกันมาว่า
ครับ
มันจะแบบตื่นเต้นนะมันจะแบบบางทีมันก็จะแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีเสียงกรอบแกรบบ้างแต่ก็ไม่เจ็บหรอกจากกระดูกนะครับถ้าเกิดไม่มีกล้ามเนื้อเข้ามาเกี่ยวข้องที่มีปัญหาเพิ่มเติมนะจากกระดูกจริงๆไม่เจ็บ
แต่ว่าแค่มันจะอาจจะมีเสียงที่มัน
ตกกระจายซะมากกว่า
ตกใจแค่นั้นซึ่งนี่ก็ที่ตกใจอยู่แล้วก็จะขอขออนุญาตกรี๊ดเลยก็ได้ว่าได้ข้างบ้านอาจจะนึกว่าเออมี
อ่า ครับ <laughs>
งานปอยนะฮะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้านใหม่นะคะโอเคเดี๋ยวในลำดับต่อไปก็จะเป็นคุณหมอก็จะตรวจ
<laughs> ครับผม
ร่างกายของเรา
อันนี้ให้เอ่อน้องๆซักประวัติเรียบร้อยแล้วทีนี้หมอจะตรวจโครงสร้างเลยเนาะ
ได้ค่ะโอเค
นอนคว่ำเลยครับเดี๋ยวหมอจับนิดนึง
ได้ค่ะ ชึบ
แป๊บนึงนะคะ
โอเค
นี่คือเอาไปซับมันเหรอคะ
<laughs> เอาไว้ลองเอาไว้ลองเฉยๆครับ
เอาไม่ให้แบบเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสัมผัสสัมผัสกันอะไรอย่างนี้
โอเค เอานอนไปเลย
อ่า โอเค
อย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับผม บริเวณที่ปวดหลักๆคือบริเวณแถวนี้เนาะ
แค่นี้เลยค่ะ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวหมอตรวจสะโพกก่อนนะอย่าเกร็งนะครับปล่อยสบายสบาย โอเคข้างนี้สั้นนะอย่างแรกที่หมอเจอนะครับถ้างอเข่าขึ้นอย่างนี้ปวดหลังไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับโอเค สะโพกนะครับเช็คสะโพกซิกดข้างนี้กับกดข้างนี้เหมือนกันไหมสองข้าง
รู้สึกตอนนี้ปวดตด
<laughs> เอาข้ามข้ามความรู้สึกนั้นไปก่อนได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> อ่ะตรงนี้ ข้างไหนปวดกว่าซ้ายขวา
อืม
มีอาการปวดไหมปวดไปสองข้างหรือหรือเหมือนกัน
อืม ยังยังขออีกทีได้ไหมคะ
ได้ครับซ้ายกับขวาเป็นยังไงต่างไหม
ไม่ต่างแต่แต่รู้สึกตอนกดเฉยๆอะค่ะ
ตอนกดเฉยๆตอนกดรู้สึกยังไง
แรง แรงแรงกดอะค่ะ
ครับผม
แรงที่กดตรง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 ตูดเฉยๆอะค่ะ
โอเคทีนี้จะเช็คสันหลังทีละข้อนะข้อไหนมีสปริงมากน้อยอย่างไรเป็นยังไงบ้างครับ มีข้อไหนเจ็บจี๊ดไหม มีไหม
อืมยังไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับโอเคทีนี้เช็คซ้ายขวามีข้อไหนปวดไหม โอเคอ่ะนอนหงายเลยครับทีนี้
ตีละตีแล้ว แล้วคือหน้าคืออะไร
<laughs>
หน้ามันมาก ขออนุญาตเก็บได้ไหมคะเพราะว่า
เปลี่ยนเปลี่ยน
กลัวกลัวเตง
เช็คส่วนบนนะครับ
ได้ค่ะ
กำหมัดเสร็จแขนตรงนะเกร็งสู้กันหนึ่งสองสามยกครับยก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 
ชุบ เออ เออ
โอเค หันหน้าไปทางซ้าย
ก่อนนะคะ
สุดเลยนะครับเกร็งยกหนึ่งสองสามยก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 ไม่มีแรงหันขวา เกร็งสุดเลยนะครับเกร็งแรงๆหนึ่งสองสามยก
นี
ข้างนี้โอเค่เงยหน้าขึ้นสูงๆเลยครับ เงยเชิดๆเลยเชิดๆเกร็งหนึ่งสองสามยก โอเคก้มหน้าลงคางชิดอกเกร็งยกหนึ่งสองสาม ไม่มีแรงเห็นไหมมีสองจุดที่มีปัญหา เกร็งสู้กันหนึ่งสองสามเกร็งโอเคทีนี้ดันเข้าหาหมอครับหนึ่งสองสามดันแขนมา แข็งแรงดีโอเคเกร็งไว้อย่างนี้นะครับหมอจะกดท่อนนี้ลงนะเกร็งหนึ่งสองสามงอไว้ครับงอไว้อ่ะเกร็งหนึ่งสองสาม แข็งแรงดีโอเคส่วนอื่นๆก็มีสะโพกเอียงนะครับมีหลังส่วนล่างที่มันติดแค่นั้นเอง
สะโพก สะโพกเอ็นนี่มันเกิดจาก
พฤติกรรมส่วนใหญ่
ชอบการเดินเดินนางงามอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะการเดินนางงามของเราที่ชอบเดินอย่างงี้เดินแรงไปสะโพกก็เอียงอย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> นั่งการนั่งยืนนอนเดินเราไปทำอะไรลักษณะไหนบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆก็เป็นลักษณะนั้น
นั่งไขว่ห้างเงี้ยเกี่ยวไหมอ๋อเกี่ยวเหรอคะ
ประมาณนั้น สำคัญเลยครับอันนั้นหลักๆเลย
อ๋อ
นั่งไขว่ห้างนอนตะแคงลักษณะเนี้ยเป็นเป็นเป็นหลัก
คือเป็นคนที่ติดนั่งไขว่ห้างมากแล้วก็เรียกว่าน้องๆนางงามหรือว่าผู้หญิงหลายๆคนเนาะ
ๆนั่นแหละครับ
ก็จะติดนั่งไขว่ห้างเพื่อเสริมบุคลิกภาพ
ส่วนใหญ่สมัยส่วนใหญ่สมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นเขาจะมีโรงเรียนสอนบุคลิกภาพเนาะให้นั่งนั่งไขว่ห้าง
อ๋อ อ่า
อ่าแต่ว่ามันในเรื่องของบุคลิกภาพกับเรื่องของของการดูแลโครงสร้างมันอาจจะไปคนละทางกัน
เนาะมันก็อาจจะฝืนโครงสร้างคุณเขาเรียกว่าธรรมชาติของร่างกายของเราอะไรอย่างเงี้ยอันเดี๋ยวอันดับต่อไปนะคะเราก็จะไปเข้าสู่กระบวนการที่จะจัดกระดูกกันแล้วนะคะก็จะลุ้นกันนะคะโอเคลุยได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับไม่ต้องกลัวอ่ะนอนหงายเลย
โอเคได้ค่ะโอเคอันนี้เราเริ่มรักษากันเลยเนาะ
โอเค หมอจะปรับกลางหลังก่อนนะครับ
ค่ะ
อย่าตกใจนะปรับแป๊บนิดนึง
ได้ค่ะ
นะครับถ้าเจ็บบอกนะครับอย่าเกรงนะสบายๆ เจ็บเหรอ
ตื่นเต้นเฉยๆเจ็บมันจะแกรกๆเล็กน้อยเนาะ
<laughs> อย่าเกรงนะครับนิดเดียวนั่นหนึ่งสองสามโอเค อย่าเกรง โอเค เป็นการจัดกระดูกที่สนุกที่สุดเลยเนาะ โอเค สบายสบายนะครับอย่าเกรงนะโอเคหมุนตามมานิดเดียวหนึ่งสองสามอย่าเกรง
ได้ค่ะ เออเออ
โอเค เอาอีกข้างหนึ่งสบายไหม
ได้ค่ะ
อีกข้างหนึ่งครับ อาจจะเกร็งนะสบายสบายเหยียดขาออกนิดนึงนะครับหมุนตัวมาตามหมอมานิดเดียวโอเคหนึ่งสองสามอย่าเกร็งนิดเดียว โอเคนอนหงายเลย
โอเค
ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บค่ะ ยิงอะไรคะ
สะโพก
ยิงเลยเหรอคะคุณหมอ
ครับผม อ่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับกระเทือนนิดเดียว โอเคอีกนิดนะ โอเค อ่ะดูไหปลาร้านิดนึงเท่ากันเปล่า โอเคทีนี้เราก็จะมาดูว่าตรงไหนมีปัญหาเราก็แก้ไปเลย ให้ร่างกายสมดุล โอเค
โดนยิงรัวๆเลยจ้า
อ่ะทีนี้เรามาดูคอกันนะครับ
แป๊บนึงนะคะ
อย่าเกร็งนะสบายสบายวางลงนะครับนิดเดียว
อ้า
สบายสบาย
อ้า
โอเค อ่ะ ดูซิเป็นยังไงยกแขนขึ้นหาหมอเกร็งแบบเมื่อกี้นะครับหันหน้าไปทางซ้ายเกร็งยกหนึ่งสองสามเกร็งเกร็งเกร็งโอเคก้มหน้าลงเกร็งหนึ่งสองสาม โอเคหันทางขวาเกร็งยก ไม่มีอ่อนแรงแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคอ่ะ
โอ้ ชามเออไม่ปวดค่ะเออ เออไม่ปวดค่ะ เออ เออไม่ปวดเลย เนาะปกติเวลาก้มปุ๊บอ่ะ
มันจะมีขัดๆบ้างใช่ไหม
ขึ้นมามันจะแบบปวดปวดตรงนี้นิดนึงใช่ค่ะเออแต่นี้คือโอเคเลย
ครับ สบาย
สบาย
โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะคุณหมอัไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยทีนี้สอบถามนิดนึงเพิ่มเติมนะคะว่าบางคนเนี่ยแล้วเราจะต้องจัดบ่อยแค่ไหน
คร บสวัสดีครับ แล้วแต่อาการแล้วแต่ความเรื้อรังของอาการนะครับถ้าบางคนเป็นนิดหน่อยก็อาจจะเจอกันสองสัปดาห์ครั้งสัปดาห์ครั้งหรือเดือนละครั้งแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นหนักๆอาจจะต้องเจอสัปดาห์หนึ่งครั้งถึงสองครั้ง
อืมแล้วมันจะกลับมาเป็นอีกไหมคะ
มีโอกาสถ้าเกิดพฤติกรรมเราไม่ดีแต่หมอก็จะพยายามบอกว่าอะไรที่ห้ามนะอาการนี้ห้ามทำอย่างนี้งี้นะถ้าคนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดก็จะไวหายไว
อย่างอย่างของ Sprite เนี่ยห้ามอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วลักษณะของการปวดหลังเนี่ยนะครับไม่ควรนั่งนานไม่ควรยกของหนักอย่าก้มเยอะเท่านี้เอง
อืม วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอกรมากๆเลยแล้วก็
ครับยินดีครับ
Pro Health Chiropractic Clinic ด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนวดต่อเนาะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
จัดกระดูกแล้วนะคะอันนี้เป็นการนวดหลังจากการ เขาเรียกว่าเป็นการนวดคลายเส้นใช่ไหมคะ
ใช่
หลังจากการจัดกระดูกไปเมื่อสักครู่นะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหแสดงสีหน้าอย่างรุนแรงมากมายไม่ว่าจะเป็นลุ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นสะใจไม่ว่าจะเป็น จักระเดียมนะฮะจักรจี้มีเยอะแยะมากมายซึ่งก็แสดงสีหน้าริ้วรอยการตีนกาอย่างมากมายร้องไห้เวอร์ ทำยังไงดีอะ อะไรจะช่วยดิฉันได้ไม่ให้มันเป็นริ้วรอยดิฉันกลัว ริ้วรอย ร่องลึกต่างๆที่มันจะทำให้หน้าดิฉัน มันดูมีอายุอะ เป็นไงดีฮะจะกลัวทำไมก็เรามีตัวนี้เลยตราอะไรก็ตราอะไรก็ตราตราลาจีน่านั่นเองฮะตัวนี้เขาเรียกว่า Trylagina Ultimate Collagen Serum เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีส่วนผสมของ Soluble Collagen ที่ช่วยเติมเต็มร่องลึกให้ดูตื้นขึ้นและที่สำคัญเลยทำให้เราดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติด้วยอ่ะฮะจริงเหรอ ก่อนใช้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าแล้วช่วยได้จริงไหมก็ต้องพิสูจน์กัน นี่อ้าแกะออกมานะคะ นี่เลยก็จะเป็นอะไรเหรอนี่นี่คือเนื้อสัมผัส บางเบาเป็นเนื้อเซรั่มอย่างนี้เลย นี่ชุบ โอ้ซึมง่ายมากเลยจ้ะซึมเข้าผิวไปเลยไม่เหนียวเหนอะหนะแต่อย่างใดที่สำคัญเลยคือมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยเอ๊ะแล้วมันใช้ติดต่อกันน่ะแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะความรู้สึกหลังใช้เป็นประจำเนี่ยก็รู้สึกว่าริ้วรอยเราตื้นขึ้นทำให้หน้าเราดูเด็กลงค่ะนี่จ้ะแพ็กเกจก็เก๋มาก เปิดออกมาตาดานดูโหไม่เคยเห็นครีมที่ไหนเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะนี่แล้วออกมา นี่ แล้วเขาก็ยังมี applicator นะคะเป็นไม้พายทำให้เราเนี่ยใช้ ตักเนื้อเซรั่มโดยที่ไม่ต้องใช้นิ้วสัมผัสค่ะ วิธีการใช้งานนะคะง่ายมากๆเลยใช้เป็นตัวแรกก่อนที่จะลงครีมบำรุงอื่นๆนะใช้อย่างเป็นประจำเช้าและก่อนนอนเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวมันผิวมันขาดน้ำใช้ได้หมดทุกเพศทุกวัยยิ่งสำหรับคนที่กังวลเรื่องของปัญหาริ้วรอยแล้วก็ฝ้ากระหมองคล้ำก็ยิ่งใช้ได้ดีเลยค่ะ แล้วมันจะระคายเคืองหรือเปล่า ไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่แพ้เลยมหัศจรรย์มากเพราะปกติแล้วเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายและเซนซิทีฟมากแต่สำหรับไตรจีน่าไม่แพ้เลยค่ะ เอ๊ะแล้วริ้วรอยเนี่ยมันมีจางลงบ้างไหม ริ้วรอยมันจะดูจางลงถ้าเราใช้อย่างเป็นสม่ำเสมอและที่สำคัญเลยคือมันตื้นขึ้นด้วยมันทำให้หน้าเราดูอ่อนเยาว์ขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติดีจังเลยแล้วผิวมันกระชับขึ้นไหมผิวหน้ากระชับขึ้นมากใช้แล้วมันดูเด้งดึงดึงดึงแล้วก็ดึงดึงดึงเลยอ่ะงั้นบอกมาหน่อยว่าให้กี่คะแนนสำหรับเซรั่มตัวนี้ ให้สิบ สิบ สิบไปเลยจ้ายืนหนึ่งในเรื่องของลดเลือนริ้วรอยการันตีได้โดย brand ambassador อย่างพี่ตู่ฮะตู่ไหนว่าไป พี่ตู่นันทิดาจ้า อาจารย์ยังสวยรายล้อมชาเรเด รักมาไม่ในใจมันทำอาจารย์ละหัวใจ หุยน่าสนใจอ่ะ และตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหม แน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ บอกว่ามาจากช่องของ Spread Like a Bird Like a Bee นะ ลดไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ และนี่คือช่องทางการติดต่อ สั่งเลยตอนนี้นะคะ ลุย ไตรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สบายตัวมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่ตอนแรกกลัวเหมือนนี่นะตอนแรกนี่ก็กลัวว่าเอ๊ะมันจะอันตรายไหมมันจะเจ็บตัวหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไม่เจ็บตัวเลย แล้วก็สบายมากแต่อาจจะมีการแสดงสีหน้าแบบ อ้าว อ้าว เนี่ยฮะแต่เราก็ไม่เป็นห่วงเพราะเรามีไตรระกไตรไตรลจีน่าช่วยดูแลเรื่องเรียวของริ้วรอยให้มันตื้นขึ้น แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของริ้วรอยอีกต่อไป เพราะฉะนั้นดิฉันก็ไม่กลัวกับการแสดงสีหน้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่สนใจอยากจะมาจัดกระดูกนะ แนะนำให้มาที่นี่นะคะ Pro Health Chiropractic ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะ ที่จบด้าน Chiropractic ก็คือคุณหมอก้อนเนี่ยจบจากอเมริกาเลยนะคะ ในด้านของ Chiropractic เฉพาะทางเลยนะสำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยที่นี่คือ safety มากๆนะคะ ที่สำคัญเลยคือในเรื่องของราคานะคะ ที่นี่นะคะเริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีเป็นคอร์สหรือว่าขึ้นอยู่กับราคาเขาเรียกว่าการวิเคราะห์ คุณหมอก็จะวิเคราะห์แล้วก็ตรวจอีกทีนึงว่าคนนี้มีปัญหาอะไรยังไงต้องต้องใช้วิธีการรักษาอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นราคาจะขึ้นอยู่กับบุคคลอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะติดต่อนี่เลยเราจะให้นะคะทางเพจทางเบอร์โทรณตรงนี้นะคะของทางคลินิกตรงนี้นะก็ติดต่อไปได้สอบถามไปได้เลย แต่แนะนำว่าให้มาที่นี่นะเพราะที่นี่เนี่ยไว้ใจได้และที่สำคัญเลยคือได้ผลด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการแต่งอองรายการทรงเครื่องก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วใครอยากให้ไปทำอะไรนะเม้นต์กันมาได้ในใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะฮาไรกาเบอร์เราเต้นได้แล้วจ้ะฮาเต้นได้แล้วก้มได้แล้วจ้ะ